ทำอาหารทานกับครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงต้องเมนูนี้เลยค่ะนาเบะมีแค่หม้อสุกี้ดูคล้ายๆกับความเป็นหม้อเซรามิกของญี่ปุ่นนะคะเราเลยจะมาทำหม้อไฟญี่ปุ่นให้ทานกันนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวค่อยเรียกเพื่อนมากินด้วยนะคะ หลักๆนะคะนาเบะมันง่ายมากเลยนะคะเราหาน้ำซุปสำเร็จรูปมาที่เหลือก็คือจัดผักให้มันเต็มหม้อและสวยงามถ้าเราจัดให้มันเป็นสไตล์คนญี่ปุ่นนะคะเขาจะมองการจัดนาเบะมองเหมือนเป็นรูปภาพนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าดิฉันจะจัดได้สวยงามขนาดไหนนะคะผักหลักๆที่ใช้นะคะผักกาดขาวนะคะอะไรที่เป็นลักษณะมีจุกอย่างเงี้ยค่ะหั่นแบบนี้ค่ะพอมันเป็นแบบนี้แล้วว่าเราถึงจะมาหั่นออกทีหลังนะคะ
ทำอะไรอ่ะ
นาเบะจ้า
ทำอะไร กินด้วยได้ปะฉันจะกินกันฉันต้องทำอะไรแรกปะ
แน่นอนแกต้องทำงานแล้วแหละเนี่ยตอนนี้มานี่เลยมาจัดการกับตัวนี้เลยนี่ทามาโบโกะ
ทำอะไรอ่ะ ไม่เก่งกับข้าวอ่ะ หรอ
decorate ให้นิดนึงเพราะว่าอยากได้เป็นรูปแบบว่าดอกไม้เบญจมาศอะทำได้ไหม
ซากุระได้ไหม
โอเคซากุระก็ยังโอเคมาค่ะให้มันดูแบบว่า feel ญี่ปุ่นมาขอจัดก่อนเลย
หลักการคืออะไรอ่ะเวลาจัดอ่ะ
หลักการคือต้องสร้างภาพในหัวสมมุติคนกินน่ะอยู่ฝั่งนู้นนะคะสิ่งที่เราต้องมี backup ฉากหลังแล้วสิ่งที่ดูว่ามีค่ามากที่สุดเงี้ยอย่างเช่นใครจะกินหมูหรือกินเนื้อมันควรอยู่ใกล้คนกินนะคะงามอันนี้ก็ let's say ว่าเป็นภูเขา สีเขียวอ้าวเป็นภูเขาแล้วมีป่าไงแล้วก็จัดมา
ไม่ใช่ป่าเหรอ อ่ะปลูกต้นไม้ต่อค่ะปลูกต้นไม้ต่อค่ะ
ต้นไม้บนภูเขามีต้นไม้สีเขียว นี่อันนี้นะคะพอกินกันเสร็จแล้วน้ำซุปอย่าทิ้งนะน้ำซุปเนี่ยแหละของอร่อย
ทำไรอ่ะทำไรอ่ะ
เรามาทำอันนี้อีกหนึ่งเมนูนะคะ
ทำไรอ่ะ
เขาเรียกว่าโซซุยโซซุยเนี่ยน้ำซุปมันหวานๆนะผักน้ำหมูอะไรลงไปในนี้แล้วเพราะฉะนั้นน่ะเราจะทำเป็นเหมือนข้าวต้มอร่อยเปิดไฟหน่อยสิคะเปิดไฟ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ผักเสร็จแล้ว
โซซุยสุดแล้วคุณน้ำเหรอคะ
อ๋อสูตรลับของทุกคน สูตรลับของทุกคน
ไม่ตอนนี้ไม่รับแล้วค่ะเปิดเผยแล้ว
ใช่เปิดเผยแล้วเมนูความสุขกินกับเพื่อนแล้วก็ครอบครัวแบบนี้ทำเองได้ที่บ้านง่ายๆนะจ๊ะ